iPhone 13 ถูกลดการผลิตลง สิบ ล้านเครื่องเนื่องจากปัญหาขาดแคลนชิปอย่างต่อเนื่อง Apple ประกาศวันจัดงาน Apple Event Unleashed ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม คอนเซปต์ล่าสุดของ iPhone 14 Pro เผยให้เห็นการออกแบบที่คล้ายกับนำเสนอก่อนหน้านี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple ถูกอ้างว่ามีคำสั่งให้ลดการผลิต iPhone 13 ลง สิบ ล้านเครื่อง เนื่องจากปัญหาขาดแคลนชิปอย่างต่อเนื่องทำให้ซัพพลายเชนไม่สามารถจัดส่ง iPhone 13 ได้ตามเป้าหมายตามรายงานของสำนักข่าว Bloomberg ผลกระทบจากปัญหาขาดแคลนชิปทำให้ Broadcom และ Texas Instruments ซัพพลายเชนหลักของ Apple ไม่สามารถส่งมอบส่วนประกอบในปริมาณที่ต้องการได้ Apple จึงจำเป็นต้องลดการผลิต iPhone 13 ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลง สิบ ล้านเครื่อง ส่งผลให้หุ้นของ Apple ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีรายงานข่าวออกไป ปัญหาการขาดแคลนชิปเกิดขึ้นมานานกว่า หนึ่ง ปีแล้ว และเกิดขึ้นทั่วโลกจึงไม่ใช่มีแต่ Apple บริษัทเดียวที่ได้รับผลกระทบ แม้แต่อุตสาหกรรมยานยนต์ก็ได้รับผลกระทบด้วย เนื่องจากซิลิโคนมีอยู่อย่างจำกัดทำให้การผลิตรถยนต์ลดลงอย่างมาก ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac Apple ประกาศวันจัดงาน Apple Event Unleashed ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม หลังจากเปิดตัวและวางจำหน่าย iPhone 13 iPad รุ่นที่ เก้า iPad mini รุ่นที่ หก รวมถึง Apple Watch Series เจ็ด ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ก็ได้ทำการประกาศจัดงาน Apple Event อย่างเป็นทางการอีกครั้ง และใช้ชื่องานว่า Unleashed โดยจะจัดขึ้นที่ Apple Park ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ตรงกับเวลา ศูนย์นาฬิกาเข้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งการจัดงานอีเวนต์ครั้งนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าจะเปิดตัว MacBook รุ่นใหม่ที่มาพร้อมชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ งาน Apple Event ที่กำลังจะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ มีการแชร์โลโก้ Apple และมีการใช้ลายเส้นที่สื่อถึงความเร็วแสงก็น่าจะสื่อไปถึงโลโก้ที่ปรากฏอยู่บนเครื่อง MacBook และชิปใหม่ตามข่าวลือที่ว่าจะเป็น เอ็ม วัน เอ็กซ์ ที่เร็วและแรงกว่า เอ็ม วัน ชิป Apple Silicon รุ่นแรกที่เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามคงต้องรอติดตามงานอีเวนต์ Apple Unleashed ดูว่า Apple จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรบ้าง ซึ่งงานจะถ่ายทอดสดส่งตรงจาก Apple Park สามารถชมได้ผ่าน แอปเปิล ดอท คอม และ Apple ที วี โดยจะตรงกับเวลา ศูนย์นาฬิกาเข้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทย แจก Wallpaper ของงาน Apple Event Unleashed สำหรับ iPhone ดาวน์โหลดได้แล้วจากเว็บไซต์ Apple ได้ประกาศจัดงาน Apple Event Unleashed เตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ โดยทุกครั้งในการประกาศวันจัดงานจะมาพร้อมกราฟิกที่สวยงาม ทางเว็บไซต์จากต่างประเทศ ก็ได้ทำการปรับภาพมาให้เป็นพื้นหลังเพื่อใช้งานเป็น Wallpaper กับ iPhone และมีการปรับสีเพิ่มเติม เพื่อให้เลือกใช้งานเข้ากับสีตัวเครื่อง หรือสีของเคสด้วย ใครที่ชื่นชอบสีไหน รูปแบบไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากเว็บไซต์ nine to five Mac เปลี่ยนภาพพื้นหลังได้ที่ Setting Wallpaper Choose a new wallpaper Choose Picture or Wallpaper Set แล้วเลือกตั้งค่าว่าจะใช้ทั้งหน้าจอ Lock Screen หน้าจอ Home Screen หรือทั้งคู่ ที่มา nine to five Mac ลือ MacBook Pro รุ่นใหม่ทั้งขนาด สิบสี่ และ สิบหก นิ้ว จะมีรอยบากบนหน้าจอ ให้อัตราการ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และมีพัดลมระบายความร้อน หนึ่งร้อย วัตต์ MacBook รุ่นใหม่ที่คาดว่าจะใช้ชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ ถูกนำเสนอข่าวลือมานานหลายเดือน แต่หลังจาก Apple ประกาศจัดกิจกรรม Unleashed ขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ก็ยิ่งทำให้กระแสข่าวของ MacBook รุ่นใหม่หลั่งไหลออกมามากขึ้น ดีแลนอ้างว่า MacBook Pro รุ่นใหม่ทั้งขนาด สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว จะมาพร้อมจอแสดงผลมินิ แอล อี ดี ขอบจอบางลง ไม่มีโลโก้ใต้หน้าจอ ได้รับกล้องเว็บแคม หนึ่งพันแปดสิบ พี มาพร้อมชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ เริ่มต้นด้วยความจำแรม สิบหก กิกะไบต์ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ โดยรุ่น สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว อาจมีราคาใกล้เคียงกัน เนื่องจากถูกกำหนดค่ามาตรฐานของชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ มาให้เหมือนกัน จึงแตกต่างกันที่ขนาดหน้าจอเท่านั้น ดีแลนยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า MacBook รุ่นใหม่จะไม่มี Touch Bar ได้รับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีช่องอ่าน เอส ดี และรองรับการชาร์จผ่าน MagSafe นอกจากนี้มีความเป็นไปได้ที่จอแสดงผลจะรองรับอัตราการ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์โดยอ้างว่า Apple ได้ทดสอบจอแสดงผล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กับเครื่องต้นแบบแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ไม่มั่นใจว่าจะพร้อมนำมาใช้งานทันทีกับ MacBook Pro ที่จะเปิดตัวในปลายปีนี้หรือไม่ ขณะเดียวกันแหล่งข่าวในประเทศจีนที่มีผู้ติดตามในบัญชี Weibo หลายหมื่นคน อ้างว่า MacBook รุ่นใหม่ทั้งขนาด สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว จะมีรอยบากบนหน้าจอคล้ายกับ iPhone โดยจอแสดงผลจะให้ความสว่าง หนึ่งพัน นิต และในรุ่น สิบหก นิ้ว จะมาพร้อมพัดลมระบายความร้อน หนึ่งร้อย วัตต์ เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ที่มา Notebook Check หรือ AirPods สาม อาจเปิดตัวในงาน Apple Event Unleashed สัปดาห์หน้า Apple ประกาศจัดงาน Apple Event Unleashed อย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า ซึ่งหลายสื่อก็คาดกันว่าจะมีการเปิดตัว MacBook รุ่น สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว ที่มาพร้อม Apple เอ็ม วัน เอ็กซ์ รุ่นใหม่ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเพิ่มเติมจากทาง Weibo Social Network จากประเทศจีนอีกว่า Apple จะเปิดตัว AirPods สาม หูฟังรุ่นใหม่ในงานนี้ด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการเปิดตัว AirPods 3 โดยมีมาตั้งแต่ Apple Event Spring Loaded แต่แล้วจนรอดก็ไม่มีการเปิดตัวหูฟังไร้สายรุ่นใหม่นี้เสียที ล่าสุดบัญชี Twitter แอท แพนไดบ่าวใน Weibo Social Network ประเทศจีน ได้ปล่อยข้อมูลว่าในงาน Apple Event Unleashed ที่กำลังจะถึงนี้ จะมีการเปิดตัว AirPods 3 ไปพร้อมๆกับการเปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ ซึ่งบัญชีนี้ได้เคยให้ข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัว iPad รุ่นที่ เก้า ในเดือนที่ผ่านมา สำหรับข้อมูลของ AirPods 3 นั้นมีข้อมูลว่าอยู่ในกระบวนการผลิตแล้ว ถึงแม้ Apple จะไม่ได้เปิดตัวพร้อมกับ iPhone 13 ซึ่งมีโอกาสที่จะเปิดตัวพร้อมกับ MacBook รุ่นใหม่ หรืออาจเปิดตัวในรูปแบบข่าวประชาสัมพันธ์ ไม่มีการจัดกิจกรรมเป็นพิเศษ AirPods 3 ถูกลือว่าจะได้รับการออกแบบใหม่ โดยมีส่วนคล้ายกับ AirPods Pro ด้วยการที่สั้นลง ส่วนภายในจะได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน พร้อมปรับปรุงชิปไร้สาย และอายุการใช้งานแบตเตอรี่ แต่ไม่ควรคาดหวังว่าจะได้รับเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนแบบ Active ที่มา ไนน์ ทู ไฟว์ Mac คอนเซ็ปต์ล่าสุดของ iPhone 14 Pro เผยให้เห็นการออกแบบที่คล้ายกับจอห์นพอเซอร์นำเสนอก่อนหน้านี้ ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาจอห์นพอเซอร์เจ้าของช่อง Font Tech บน YouTube อ้างว่าเขาได้เห็นดีไซน์ของ iPhone 14 Pro Max แล้ว และได้ร่วมมือกับดีไซเนอร์เหรียญเซลโบเพื่อสร้างแบบจำลอง ทรี ดี ออกมาให้ชม ล่าสุดดีไซเนอร์พอลเนบเน่และรันเอเวนีได้สร้างคอนเซปต์ iPhone 14 โดยมีดีไซน์ที่คล้ายกัน iPhone 14 ถูกลือว่าจะไม่มีขอบกันชนกล้องหลังที่นูนยื่นออกมาอีกต่อไปแล้ว ซึ่งอาจทำให้ขอบด้านข้างมีความหนาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย การออกแบบโดยรวมของ iPhone 14 มีสไตล์คล้ายกับ iPhone สี่ ด้วยปุ่มปรับระดับเสียงแบบวงกลม แผงวงจรวางอยู่บนแถบเสาอากาศ และโครงสร้างหลักทำมาจากไทเทเนียม นอกจากนี้ iPhone 14 Pro จะไม่มีรอยบากบนหน้าจอแสดงผลอีกต่อไป แต่ถูกเจาะหลุม ซึ่งดูเหมือนสมาร์ทโฟน Android หลายรุ่นในปัจจุบัน ขณะที่ด้านล่างยังคงมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ที่มา Behance วิศวกรดัดแปลงพอร์ต Lightning ของ iPhone ให้กลายเป็น ยู เอส บี ซี สามารถใช้งานได้ทั้งการชาร์จแบตและถ่ายโอนข้อมูล Apple ถูกลือมาอย่างยาวนานว่าจะมีการเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อของ iPhone จาก Lightning ให้กลายเป็น ยู เอส บี ซี เหมือนที่ทำมาแล้วกับ iPad Pro iPad Air iPad mini รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ท้ายที่สุด iPhone 13 Series ก็ยังคงใช้พอร์ต Lightning เช่นเดิม ท่ามกลางกระแสกดดันจากคณะกรรมาธิการยุโรปที่ต้องการให้ Apple เปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อมาเป็น ยู เอส บี ซี วิศวกรเคนพิลโลเนลอ้างว่าเขาได้เปลี่ยนพอร์ต Lightning ของ iPhone เองให้กลายเป็น ยู เอส บี ซี ได้สำเร็จแล้วไม่ต้องง้อ Apple และสามารถทำงานได้จริงทั้งการชาร์จแบตรวมถึงการถ่ายโอนข้อมูลตามวิดีโอที่เขาแชร์ผ่านช่อง Kenny P ใน YouTube เคนพิลโลเนลได้ศึกษา สี่เก้าสี่ Connector ของ Apple และใช้วิศวกรรมย้อนกลับเพื่อสร้าง พี ซี บี ที่มีพอร์ต ยู เอส บี ซี ตัวเมีย หลังจากออกแบบแผนผังแล้ว ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายที่จะย่อขนาดให้เล็กลง แล้วติดตั้งลงใน iPhone ซึ่งพิลโลเนลใช้เวลาทำงานราว สองถึงสาม เดือน เริ่มตั้งแต่การออกแบบสร้างต้นแบบจนสำเร็จรุ่ร่วง ที่มา Apple Insider และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ